มา อ๋อใครคนนี้หรือเปล่าที่ชนเมื่อกี้ มาดู สถานที่ที่จะจัดงานแฟนมีตครับก็คือที่โรงแรมของเราเองนะครับ ห้องประชุมแห่งใหม่ของโรงแรม The Boss Green Hotel จังหวัดมหาสารคามนะครับประเดิมงานแรกก็คือ งานแฟนมีตแอนอรดี ในวันที่ 6 ที่จะถึงนี้นะครับก็คืออีก2 วันนะ ใครที่มาไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้คือบัตรที่นั่งคือเต็มหมดแล้ว320ที่นั่งเต็ม นะครับแต่เราเปิดขายบัตรออนไลน์ให้ทุกท่านได้สนับสนุน และติดตามชมบรรยากาศในกลุ่มปิดนะครับ219 บาท กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยในหายเจ็บหรือยังลูกสงสารมากเลยเมื่อกี้ ตกเก้าอี้เมื่อกี้ตกเก้าอี้
ใครตกเก้าอี้เมื่อกี้
เมื่อกี้ใครตกเก้าอี้ยกมือขึ้นเจ็บไหมลูก
เจ็บค่ะ
ใครตกเอาน้องเพชรเหรอ
น้องเพชรตก
เอาน้องเพชรหรือน้องพลอย
น้องเพชรตก
น้องเพชรตกเหรอลูกโอ้ ดีขึ้นยังลูก โซนหมดเลย บ๊ายบาย ขายบัตรได้บอกคุณย่าคุณยาย มาดูหนูนะน้องเพชรน้องพลอยจะมางานวันเกิดแม่แอนนะจะเซอร์ไพรส์ยังไงเนาะ
มีอะไรให้แม่เนี่ย
จะเซอร์ไพรส์ยังไงเนี่ยของขวัญนะ อ่ะเดินตามแม่สิลูกไป น้องเพชรเดินตามแม่ไปดูนู่นสิครับ เพชรนู่น ไปดูนู่นไป อันนี้ก็คือเป็นห้องประชุมนะครับห้องประชุมของเราเองเลย รับ เปิดให้เช่าสำหรับงานจัดเลี้ยงหรืออะไรต่างๆครับช่างแอร์คู่ใจ
ไม่ใช่
ไปไหนไปด้วยทั้งขอนแก่นสารคาม นี่ก็จะเป็นเวทีครับมีวงดนตรีมี folk song มีได้ทุกคนได้ฟังเพลงแบบเต็มเต็มเลย1 ชั่วโมงใช่ไหมครับพิมพ์อ้อมไม้เมือง แล้วก็
พี่อ้อมประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็เวียงนฤมลอีก1 ชั่วโมงครึ่ง หรือ2 ชั่วโมง
เต็มแข็ง
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันนะครับในวันที่6ที่ถึงนี้นะ ใครที่ยังไม่ซื้อกลุ่มปิดก็กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ แล้วจะถือว่าทุกคนได้มายินดีแล้วก็ร่วมอวยพรกับงาน เปิดตัวห้องประชุมแห่งใหม่ของเราด้วยคาเฟ่ร้านอาหารทุกอย่างครบวงจรที่ โรงแรมเดอะบอสกรีนโฮเทลมหาสารคามของแอนบอย ครับ แล้วก็จะกลับขอนแก่นปะ วันนี้ทำพิธีไหว้ครู เขาก็จะไป ไหว้ศาล นี่ก็จะเป็นห้องเก็บของครับ เครื่องทำน้ำแข็ง ฟรีซอาหาร
แม่จุ่มให้เดี๋ยวไม่ต้องบอก
กว้างมากครับรองรับจริงๆแล้วแบบ400ที่นั่งก็ได้นะครับ500ที่นั่งก็ถือว่า แน่นเต็มแต่ว่าถ้า300ที่นั่ง พอดีสบายสบายไม่อึดอัด ห้องประชุมขนาดใหญ่ครับรองรับได้ประมาณ500คนครับบวกลบ แต่ถ้าใครแบบจะมาจัดงานเล็กๆนะครับก็สามารถเช่า ในโซนของร้านอาหารได้นะครับผม แชร์ไปนะครับ เป็นร้านอาหารไทยอิตาเลียนนะครับ Cafe and Restaurant มาลองเดอร์ตรงนี้มีสวนสวยๆให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ มีสวนสวยๆให้ถ่ายรูปด้วยครับผม ที่มหาสารคามนะครับพิมพ์ใน Google Map โรงแรม The Boss Green Hotel เจอเลย นะครับก็มาตามพิกัด โรงแรมของแอนบอย ราคาห้องพักสบายๆครับราคาอาหารก็สบายๆนะทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องค่าอาหารนะครับเรามีเชฟฝีมือดี อาหารอร่อยนะครับบรรยากาศคือบรรยากาศทุกคนเห็นแล้วว่าบรรยากาศมันดี คือแม่แฟนคลับเขากลัวว่า กลัวแบบมาที่คาเฟ่มาร้านอาหารเราแล้วอาหารจะแพงเขาจะบอกว่า
โอ้
คือผมอยากให้เป็นแบบนี้แต่ว่าราคาทุกคนไม่ต้องห่วงนะ ผมอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสได้ชิมฝีมือเชฟได้ มีอาหารหน้าตาดีๆเสิร์ฟนะครับ กับคนที่เป็นแฟนคลับหรือคนสารคามหรือคนที่แวะเวียนมานะฮะคือบรรยากาศดีอยู่แล้วเพราะว่าเราทำบรรยากาศดีเราถึงอัปเดตร้านให้มันครบวงจรตอนแรกคิดว่าจะเปิดคาเฟ่เฉยๆทีนี้เราก็เลยเปิดเป็นร้านอาหาร
อะไรนะคะ อ๋อค่ะ
ทีนี้ก็เลยเปิดเป็นร้านอาหารเพราะว่าบรรยากาศมันให้แล้ว
อืม
เราก็เลยเติมตรงนี้ให้มันเต็ม นะไม่ต้องห่วงเรื่องราคานะครับค่าเช่าจริงๆแล้วโรงแรมห้องพักเราเปิด2 ปีเนาะก็คือวันที่6ครบรอบวันเกิดแอนปีนี้ก็คือจะครบรอบ2 ปีของโรงแรมพอดีซึ่งโรงแรมก็ราคาสบายๆที่พักเหมือนบ้านไม่น่ากลัว
ตื่นเต้นนะคะ กับใครจะไปเที่ยวนะยินดีค่ะเชิญเลยค่ะ
มีสวนสวยๆให้ถ่ายรูปครับ แล้วก็ถ้าใครอยาก Birthday LD ออนไลน์ก็กดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่มนะครับชมกลุ่มปิดแล้วมีไลฟ์สดนะ งานแฟนมีตวันที่6นะครับก็เริ่มต้น 18 นาฬิกานะครับ
เข้างาน15 นาฬิกา
บ่าย 3เลยบอก
โอ้ไม่ใช่17
มีไงอรพินเขามาเบิงผมเห็นเราอยู่ ห้องน้ำ ตัวนี้เป็นห้องน้ำหญิงครับ ห้องน้ำหญิง มาเช่าเด้อใครจะเป็นคู่บ่าวสาวคู่แรกของ คู่บ่าวสาวคู่แรกของ ห้องประชุมดอกสะแบง มาประเดิมให้หน่อย อันนี้มันเป็นห้องน้ำผู้ชายครับอ๋อแม่บ้านทำความสะอาด โอเค บอกครับกำลังมาเบิ่ง อันนี้เป็นห้องน้ำผู้ชายนะครับ นะ พี่เขาล้างห้องน้ำอยู่เอามาออกมาลูก
ออกมาเร็ว
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ไป มาเพชร น้องเพชรมานะ มา กลับเร็ว มาแม่ เอา ร้านเปิดพรุ่งนี้ครับร้านอาหารเปิดพรุ่งนี้แต่ว่างานแฟนมีตวันที่6นะครับ มือฮื้องานแฟนมีตมือฮื้อครับแต่ว่าร้านอาหารเปิดมืออื่น มีที่นั่งชิลเยอะมากเลยมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยครับ นี่ฮะนี่ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้ครับ มือฝึกงานแฟนมีตอย่ามาหักเศษ ประติมากรรมผมเด้อ มีที่นั่งจิบไวน์ ขายไวน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม นี่ก็จะเป็น outdoor ตอนเย็นนะครับสามารถนั่งตรงนี้ได้ต้นไม้ก็กำลังโต บรรยากาศดีหลายครับ หาได้ที่นี่นะอากาศดีถ่ายรูปเยอะครับ
อาหารดี บอกแค่นั้นเลยมันน่ากินมาก
น้องดีมเป็นอาจารย์ที่มข.นะที่ดูแลแม่ชวีวันบอกว่า คือเมื่อวานทำราดหน้าให้
อืม
แล้วทีนี้ก็บอกว่าถ้าเราขายเราขายเท่าไหร่ก็เลยบอกว่า80 บาทฮะ80คือถ้ามันรสชาติขนาดนี้ หน้าตาอาหารมันเป็นประมาณเนี่ยมันไม่ควรจะ80คือคนที่เขาเจ้าเคยกิน ที่เป็นแบบ สายการ เข้าร้านอาหารจะรู้ว่า เราไม่ได้ทำราคาแพงเลย
อันนี้ดี
นะ60 70 80จานเดียวก็มีครับ จานเดียวก็มีครับ 60 70 80ทะเล80อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นกับข้าวหรือมื้อเย็นถ้าเป็นอาหารฝรั่งก็จะอีกราคาหนึ่ง คือที่ผมพูดนี้ก็คือไม่อยากให้ทุกคนกังวลเรื่องราคานะ มาเลย
ไม่หรอกไม่ได้แพงจับต้องได้จ้ะ ลูกค้าสั่งอะไรคะ พิซซ่าหรอ
อร่อยไหม อร่อยมากไหม
เหรอ
บีบคอมา อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
มากแค่ไหน มาก อร่อยมากแค่ไหนหรอ
โอ้ยเชียร์เจ็บคอ
หนูสั่งอะไรนะหนูสั่งอะไร หนูสั่งอะไรนะลูก
ชอบ
โอ้สั่งพิซซ่า บ้านอยู่สารคามค่ะไม่มีโอกาสอุดหนุนพี่บอยพี่แอนขอบคุณครับผม
เอามาแล้ว
เรียกพี่ๆบอกพี่ๆขา
พี่ขา
มาอุดหนุน น้องเพชร น้องพลอย ด้วยนะคะ ด้วยนะคะ
อยากอายกินละ
อยากอายเป็นละ มีเครื่องดื่มขาดเบเกอรี่ถ้ามีเยี่ยมเลย เบเกอรี่มีครับแต่ไม่มีเค้กนะครับไม่ขาย จะมีพวกครัวซองอะไรต่างๆขนมปังอะไรแบบนี้คือมีครับ คือมันต้องดูไปมันต้องเพิ่มเมนูเข้ามาเรื่อยๆครับ แต่สตาร์ทเนี่ยเรายังไม่มีเค้กนะครับเพราะว่าผมคิดว่า ต้องดูก่อน ต้องดู ลูกค้าก่อนว่าแถวนี้เขายังไง นะครับ เบเกอรี่มีครับเป็นแบบ ขนมปังครัวซองขนมมีฮะ ที่จริงแล้วก็คือเน้นเครื่องดื่มแล้วก็อาหารไทยอิตาเลียนครับ ส่วนเบเกอรี่ก็ค่อยๆเติมครับ อ๋ออันนี้คือเชฟที่จะมาประจำให้ท่านมาทดลอง นี่เป็นอะไรครับผม
เป็นซาลซ่าครับ
อะไรนะฮะ
สลัดซาลซ่าครับ
สลัด
ครับมีกุ้งด้วย
สลัดอ๋อ นี่ฮะหน้าตาอาหารก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคน หน้าตาอาหารจะประมาณนี้ครับ
ดูนี่ก่อน เมื่อเช้าทำหรอ แก้วที่สองของวัน เขาสั่งเนี่ยของ อะไรไม่รู้มาให้มันหวานมากเลย มันน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันที่มันเป็นวุ้นของมันอะ ที่มันไม่ใช่น้ำมะพร้าวอะ
เป็นวุ้นมะพร้าวน้ำเชื่อม
เป็นตัว เป็นอีตัวเชื่อมมันอะมันเลยใช่ มันก็จะแบบ พี่โอเขาใส่น้ำแข็งหลอดอยู่บ่ พรุ่งนี้ต้องเป็นน้ำแข็ง
เครื่องท
เครื่องทำกำลังมาตั้ง
ำน้ำแข็งกำลังตั้ง
ไหน อาชีสวยมาก
พี่โน้ตบอกว่า อย่างไง น้องแอนพี่กลับเมืองไทยเดือนตุลาพี่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้ที่ไหนครับ
อ๋อ
อ๋อบัตรคอนเสิร์ตใหญ่ที่เพจ
ได้ที่แฟนเพจเลยค่ะ
15 ปีแอนอรดีนะครับ
ใช่ค่ะ
เพจคอนเสิร์ต15 ปีแอนอรดีพิมพ์ค้นหาใน Facebook ได้เลยครับผม
จบ
ที่จริงแล้วอะไรไหม
นี่แหละหนูชอบกินเนี่ย โอ้ยหนูใส่รองเท้าเองเหรอเก่งมาก
ของยาน้ำออกมา
เรื่องมูลค่าไม่ต้องห่วงอะห่วงอย่างเดียวคือ ไม่ทัน
กลัวทำไม่ทันอันนี้ถ่ายรูปยัง
ต้องทัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเสิร์ฟช่วยถ้าเกิดสมมติว่าใครมาพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเจอกับแอนกับพี่บอยที่นี่เลยนะคะ
พรุ่งนี้เราจะ
ถ่ายรูปได้นะ
อัญเชิญเอาพระเข้าร้านแล้วก็จะเปิดขายพรุ่งนี้เนาะ
ร้าน
เดี๋ยวพี่ก็จะเสิร์ฟนะใครมาโต๊ะแรกนี่คือผมจะเป็นคนเสิร์ฟเลย
โอ้ เสิร์ฟอะไร
ชีเสิร์ฟ
สิบ่หลายเลยเข้าไปเมื่อยมือพ่อไหนมาต่อแถวคนเด็ดสายเลย
แม่แอนผิวสวยมาก
ขอบคุณค่ะตากแดด
ตากแดดมือนี้เพิ่นทึ่งบ่ได้นอน แต่มาอยู่ที่นี่ขาวทุกคนนะเพราะว่า
ได้ เนาะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นสีเขียว
ไม่ใช่ค่ะหน้าเป็นผื่นค่ะ น้ำสารคามค่ะ
โอ้โห โอ้ยมาหาใบจังหวะน้อง
เอาว่าแมนมันหนาวหนาวบ้าน
น้ำสะอาด ใครมาอยู่กับเขา
เออ
พี่แอนไปทำอะไรมาสวยมากเลยนั่น
จริงเหรอพี่ไม่ทำอะไรอ่ะ
ลงไลน์แล้วนะครับไม่ชอบคนมาอวยแฟน
เอา ผอมสวยมากเลยใครอ๋ออาเมยอ๋อไอ้น้องไผ่ตัวนั้น
โม
น้องสะไผ่ดิ
มาคนมาอวยลงไหลกันเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ สวยเหรอไม่เห็นสวยตรงไหนเลย พี่แอนรู้สึกเบื่อ เบื่อตัวเอง
เบื่อเขาเหรอ
เบื่อเขา
ทำไม
ไม่ก็มันเห็นทุกวันนะมันก็จะรู้สึกเฉยๆ เดี๋ยวจะไปทำเล็บที่เซ็นทรัล
เขาก็จะพาเด็กไปไหว้พระแล้วนะ เจอกัน จะกลับดึกๆเพราะเขาจะมาจัดโต๊ะเก้าอี้ที่นี่
อ้าวพี่โอ
โปรตีนข้างบนคืออะไร
โปรตีนนี่เหรอ อันนี้เป็นพาร์เมซานชีส
ไม่ร้านเนี่ยมีโปรตีนไหมโปรตีนเป็นอะไร
โปรตีนมีพามาแห้ง
เอาไม่แฮมแล้วนี่คือ
มีครับยังไม่เสร็จครับผม เดี๋ยวเขาก็มาน่าจะ มันไม่ทันเพราะเขามันเป็นสั่งทำอ่ะแม่มันเป็นกันศาสตร์ข้างนอกครับทำข้างนอก
ไอ้เอาพระอาจารย์เสร็จ
ตั้งข้างเทิงนะแต่องค์เล็กๆ
บ๊ายบายอาชีพสวยมากคนจะออนกันอยู่
ไปก่อนเด้อเพชรพลอย
ไปเบิ้งไปเบิ้งดู
ร้านอาหารอยู่ที่มหาสารคามครับโรงแรม The Boss Green Hotel ค้นหาใน Google ได้ครับ